สวัสดีค่ะ มาพบกับใหญ่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะมานะตอบคำถามนะแฟนคลับนะคะหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาบ่อยๆนะคะว่าเรื่องการที่มายาจะไปอยู่เมืองไทยเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็คือไม่ได้ดูคลิปทุกคลิปเนาะวันนี้ก็จะมาพูดนะมีหลายหัวข้อนะที่จะมาตอบคำถาม กันในคลิปนี้เลยเนาะ ก็นะคะเราสองคนเนี่ยก็ได้ตัดสินใจนะคะว่าจะไปเมืองไทยตอน ราวๆสิ้นปีนะสิ้นปีคศ 2019 หรือไม่นั้นก็อาจจะเป็น ช่วง ต้นปีของปีคศ 20 เลยนะคะเพื่อน 2020 นะคะเพื่อนก็ ค่อนข้างที่จะนะคะนาน เหตุผลนะคะว่าทำไมถึงต้องเลื่อนไปนานขนาดนั้น ก็คือเหตุผลก็เพราะว่าน้องหมาค่ะน้องหมา เราต้องการที่จะนะคะยืดเยื้อเวลาในการที่เราจะนะคะ ใช้เวลากับน้องหมาให้มากที่สุด แต่ตัวสามีมายาเองเนี่ยแกอยากจะนะคะปลดเกษียณ แล้วแกก็แบบว่าจะไปให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยนะแต่ตัวมายาเองเนี่ยยังไม่พร้อมก็คืออยากจะให้เวลากับเจ้าดำนะคะหมาของมายาให้มากที่สุดเนาะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ ก็ ไม่เห็นด้วยนะคะ เกี่ยวกับการที่เราทำการ เขาเรียกไงอะฉีดยานะคะให้สุนัขแบบว่าหลับไปจากไปอย่างสงบนะ ก็คือตอนนี้บอกตรงนะคะเพื่อนเรายังหาทางออกไม่ได้นะคะเพื่อนมันมืดแปดด้านไปหมดเลยนะคะว่าเราจะทำยังไง หลายๆท่านก็บอกว่าทำไมไม่เอาไปจ้างเขาเลี้ยงบอกตรงๆค่ะเราไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเลี้ยงไหวนะคะในกรณีถ้าเกิดหมาป่วยนะคะ แค่ไปฝากเขาเลี้ยงนะคะกับหมอนะคะร้านหมอที่เขารับบริการตรงเนี้ย ค่าใช้จ่ายนะคะวันหนึ่ง 3,000 ต่อวันนะคะแล้วถ้าเกิดมายาไป6เดือนเพื่อนๆคิดดูนะแต่ในกรณีไป6เดือนเนี่ยเขาไม่รับอยู่แล้วเพราะเต็มที่แค่อาทิตย์2อาทิตย์เท่านั้นนะคะที่เขาจะรับเพราะว่าเขากลัวว่าหมาเนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้านะเขาไม่อยากมารับภาระตรงนี้แล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของจะเป็นตายรายดีอะไรยังไงนะเต็มที่ก็ประมาณ2อาทิตย์หรือบางสถานที่อาจจะเดือนหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับ การรับเลี้ยงสุนัขตามบ้านนะคะแต่ว่าเราต้องมี information แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยรับนานเท่าไหร่นะเพื่อน แล้วการที่เราจะมันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ นำไปให้ศูนย์ที่เขาบอกว่า สำหรับหมาจรจัดนะเพื่อนเราเอาไปปล่อยไว้อย่างนั้นก็คือเต็มที่น้องหมาก็มีอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะเพื่อนหลังจากเดือนนึงไม่มีใครมารับไปเลี้ยงต่อเนี่ยเขาก็ฉีดยานะฉีดยาให้สุนัขตายเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเกิดเราจะเอาไปเมืองไทย เอาไปเมืองไทยเนี่ยคือ คุณหมอเนี่ยหมอเขาเกรงว่านะคะ ระยะทางที่สุนัขเดินทางไปเนี่ยมันใช้เวลานะคะ32ถึง35 ชั่วโมงนะคะในการเดินทางจากบ้านมายาหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าต้องขึ้นเครื่องจาก ที่บ้านมายานะก็คือที่บ้านมายาเนี่ยติดสนามบินใช่ไหม เราก็นะคะต้องขึ้นเครื่องภายในประเทศ2ต่อนะเพื่อนขึ้นเครื่อง2ต่อนะแล้วไอ้เครื่องบินเล็กนะคะภายในประเทศเนี่ยเครื่องบินเล็กอะมันเป็นแค่เป็น เครื่องบินนะแบบไม่ใหญ่เหมือนกับเครื่องบินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตกรุงเทพไปภูเก็ตเลยเครื่องบินมันไม่ใหญ่ใช่ไหม แล้วเครื่องบินพวกเนี้ยเขาไม่ได้ <coughs> ทำมาเพื่อจะขนย้ายสัตว์นะคะเพื่อน เราก็ไม่รู้ว่าเวลาเราขน สุนัขไปเนี่ยเขาจะเอาสุนัขเอาไปไว้ใต้เครื่องบินอะไรยังไงอากาศจะหนาวแค่ไหนอากาศจะมีให้หายใจหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะว่าเขาจะจัดส่งยังไงหรือว่าเราต้องขับรถนะคะ ขับรถไปที่สนามบิน international ของเราเองแต่มันระยะทางไกลมากเราไม่สามารถที่ทำได้นะคะเพื่อน ไม่สามารถที่จะทำได้ก็คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพื่อนเพราะว่าเราอยู่ไกลนะคะและระยะ ทางในการเดินทางเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะคะเพื่อนแล้วก็นั่งเครื่องบินหลายต่อมาถ้าเกิดว่าขึ้นเครื่องจากที่บ้านมายาเนี่ยมายาต้องต่อเครื่องถึง4ต่อนะคะเพื่อน4ต่อนะคะ ก็คือแบบมันไม่มีแบบว่าชนิดแบบว่าเส้นทาง one way ชนิดแบบว่าบินเที่ยวเดียวถึงนะคะไม่มีนะคะเพื่อนต่อให้คุณนั่ง first class หรืออะไรยังไงนะคะคุณก็ต้องนั่งหลายต่อนะคะถ้าเกิดนั่งจากที่บ้านมายาเนี่ย ก็เนี่ยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่คุณหมอเขาไม่แนะนำนะเพราะว่า ก็คือการถ้าเกิดว่าสุนัขเสียชีวิตในเครื่องบินเนี่ยมันทรมานยิ่งกว่าการที่เขาฉีดยาจากไปอย่างสงบนะเห็นที่หมอเขาบอกและอย่างหนึ่งสุขภาพของสุนัขเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเนาะไม่ค่อยแข็งแรงก็คืออย่างที่เพื่อนเพื่อนเห็นบางครั้งมายาพาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาก็ยังเดินได้อะไรได้นะเพื่อนๆแต่ ก็คือ สุขภาพภายในอะหมาแบบว่า ชรานะคะเพื่อนเนาะชรา มันก็แบบมีโรคชรานะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าชราแล้วจะไม่สามารถเดินได้กินได้มันยังไม่ถึงขนาดนั้นก็คือเขาก็ยัง กินได้แต่ว่า ต้องเป็นอาหารพิเศษนะคะเพื่อนต้องกินอาหารพิเศษเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดกินอาหารอย่างอื่นเนี่ยเขาจะป่วยทันทีนะคะเขาจะป่วยทันทีทุกวันนี้ก็คือต้องกินอาหาร2ตัวควบคู่กันนะคืออาหารที่แบบว่า ปรับค่า pH นะคะ ปัสสาวะเพราะว่าเขา เคยผ่าตัดมาก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องนิ่วนะก็คือต้องกินอาหารที่ปรับค่า pH ตรงนี้แล้วก็ อาหารเกี่ยวกับลำไส้นะคะลำไส้เขาช่วงนี้จะอ่อนแอนะคะถ้าเกิดว่ากินอะไรผิดหน่อยเนี่ย อุจจาระเนี่ยจะแบบว่า จะเหลวนะคะเพื่อนเขาจะอุจจาระรดบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็ต้องกินอาหารพิเศษนะคะ แล้วก็ หูเขาก็ไม่ได้ยินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจนะหัวใจเต้นผิดปกตินะเพื่อนหัวใจเต้นผิดปกติ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับพวกก้อนเนื้องอกอะไรของเขาเนี่ยนะอยู่นะก็ หมาสุนัขอาหารเพื่อนถ้าเกิดว่าเขาไม่ป่วยจนไม่สามารถที่จะเดินได้นะเพื่อนเขา เหมือนกับว่า เหมือนเด็กอาหารเพื่อนเขาไม่มีมารยานะเพื่อนเขาไม่มานอนสมนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ป่วยจนขนาดที่แบบว่าหนักๆเลยแล้วเขาจะไม่นอนสมเขาก็ยังเดินของเขาได้กินเขาก็กินแต่คือว่าเวลาเขากินเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกินอาหารครั้งเดียวหมดในครั้งเดียวนะเพื่อนเขากินทีละหน่อย กินทีละหน่อยหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายคือ หิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นแต่ว่ากระเพาะเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับอาหารครั้งหนึ่งแบบเยอะๆได้ค่ะต้องกินทีละหน่อยทีละหน่อย นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ ต้องดูแลค่ะแล้วเราไปจ้างเขาเลี้ยงบอกตรงไม่ไหวค่ะเพื่อน ไม่มีคนรับเลี้ยง <laughs> ถ้าเกิดไปแบบว่าระยะเวลานานๆบางคนอาจจะถามว่าแล้วเมื่อก่อนที่ไปเมืองไทยแบบหลายๆเดือนให้ใครเลี้ยงก็คือตอนนั้นน่ะญาติพี่น้องของสามีนะคะเขา เป็นคนดูแลให้นะคะเพื่อน โดยเฉพาะแม่ย่าของ มายาเนี่ย แกจะเป็นคนดูแลให้เป็นแบบว่าเป็นเสาหลักเลยละกันที่จะดูแลเจ้าดำนะแต่ตอนนี้แม่ย่าของมายาเนี่ย สามีเสียชีวิต ก็ต้องขายนะขาย อพาร์ตเมนต์ที่แกเคยอยู่ที่แกเคยเป็นเจ้าของอยู่ก็คือขายยกห้องทุกอย่างเลยนะอพาร์ตเมนต์ก็คือขายทั้งตึกเลยว่างั้นเถอะแล้วทีนี้ พอตัวแกขายเนี่ยเพราะแกไม่อยากมารับผิดชอบอะไรตรงนี้ละ ไปใช้ชีวิตนะคะ หาเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ และอพาร์ตเมนต์นั้นเขาไม่ให้มี สุนัขนะคะก็คือมีแมวได้นะมีแมวแต่ไม่ให้เลี้ยงสุนัขนะคะ ด้วยเหตุนี้เองก็คือแม่ย่าก็เลยไม่สามารถที่จะนะคะรับเจ้าดำไปอยู่ไปเลี้ยงได้นะคะเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ที่แกย้ายไปเนี่ยก็คือปกติแล้วส่วนมากอพาร์ตเมนต์จะไม่ค่อยให้เลี้ยงสุนัขนะคะเพื่อนนะเขาจะไม่ค่อยให้เลี้ยงสุนัข ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งแล้วเราจะไปให้ ญาติพี่น้องของสามีคนอื่นๆดูนะเขาก็ ไม่มารับผิดชอบดูแลให้เราหรอกค่ะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีภาระนะคะเพื่อน บางคนเนี่ยแพ้ขนสัตว์เนี่ยไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้บางคนบ้านเขา มีแมวเยอะนะเขาก็ไม่อยากจะให้ สุนัขเราเนี่ย ไปอะไรมากมายเนาะอะไรแบบนี้แม้แต่ว่าสุนัขตัวนี้ก็คือมันไม่อะไรกับแมวมากมายนะเพราะมันคุ้นเคยกับแมวดีแต่ว่า มันเป็นภาระอาหารเพื่อนต้องพาไป ขี้ไปเยี่ยวนะคะถ้าเกิดมันป่วยขึ้นมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมันเป็นภาระแล้วเราจะไปไหนเนี่ยบางทีแบบว่าจับใส่กรงหรืออะไรยังไงมันก็จะเห่ามันอะไรเงี้ยนะมันก็เป็นภาระของเขาเนี่ยค่ะเป็นเหตุหนึ่งที่ว่าเราไม่มีทางออกที่ว่าจะพาหมา ไปไว้ตรงไหนไปฝากเลี้ยงตรงไหนอะไรยังไง ถึงจะมีสถานที่ฝากเลี้ยงแต่ก็ไม่มีใคร ไม่มีสถานที่ไหนที่เขารับฝากเลี้ยงระยะเวลานานๆนะคะเพื่อน ก็ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะว่าเราไม่ใช่แบบว่าอยากจะแบบว่า get rid of นะไม่ต้องการที่จะแบบว่ากำจัดสุนัขของเราหรอกใครเลี้ยงสุนัขเขาก็ต้องรักสุนัขของเขาใช่ไหม แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าเราไม่มีทางออกอยากจะ พามันกลับนะ เราก็คิด ก็กลัวค่ะเพื่อนว่าถ้าเกิดไปแล้วมันเสียชีวิตเห็นข่าวออกบ่อยๆนะคะเพื่อนว่า เดินทางระยะเวลาทางไกลและสุนัขเสียชีวิต ก็กลัวมันจะทรมานนะ หายใจไม่ออกขาดออกซิเจนหรืออะไรยังไงมัน ก็คือว่าแบบกลัวไปหมดอ่ะเพื่อนนะนี่ก็แน่เป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบหาทางออกไม่เจอ ก็เลยนะคะก็เลยต้องยืดเวลานะคะในการที่จะ ไปเมืองไทยออกไปนะคะออกไป ตัวสามีเองก็บอกว่าเธอไปเที่ยวก็ได้ช่วงปีใหม่ที่จะถึงเนี่ยนะให้ไปเที่ยวแล้วแกจะอยู่ดูสุนัขเองอะไรเงี้ยเพราะแกจะไม่กลับไง จะกลับทีเดียวนู่นแหละก็คือแบบพวกปลายปีนะปี2019 2020อะไรเงี้ย แกก็บอกให้มายาไปก่อนก็ได้นะอะไรเงี้ยไปเที่ยวหาครอบครัวแต่ว่ามายาเพิ่งจะกลับมาแคนาดานี่ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยเนาะ ยังไม่ทันจะถึงครึ่งปีเลยก็เลยแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะกลับเนาะอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่เราต้องเลื่อนเวลาในการ กลับไปเมืองไทยนะออกไปนะคะก็อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าไปอยู่เมืองไทยแล้วเราจะทำมาหากินอะไรยังไงนะคะก็คือ ไปอยู่เมืองไทยก็ เราก็คงไม่ได้ แบบทำมาหากินอะไรเป็นแบบเป็นหน้าเป็นตาเพื่อนนะเพราะว่า เราอาจจะแบบว่ายังไงอะ ทำอาชีพอะไรเล็กๆน้อยๆนะแต่อาชีพที่จะทำเนี่ย จะเน้นแบบว่าทำให้ครอบครัวมากกว่านะเพื่อน และอีกอย่างหนึ่ง สามีมายาแกก็ อยากจะหาอะไรทำมาเพื่อน เพราะว่าการนะคะที่เราไปอยู่เมืองไทยเนี่ย มันมีอะไรให้ทำมากกว่าแคนาดาค่ะเพื่อน บางท่านก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่า ช่วงที่กลับมาแคนาดาเนี่ยทำไมไม่หางานทำอะไรแบบนี้เนาะหมายถึงสามีมายาเนาะ หางานทำแบบว่ารับจ็อบพิเศษหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือสามีมายาเนี่ยแกเบื่อแล้วนะ การที่จะรับงานเพราะ งานมีเยอะนะคะเพื่อนเพราะว่า พอมีคนเขารู้ว่าเราเนี่ยจะปลดเกษียณนะคะมันก็จะมีบริษัทนะคะเขาติดต่อมานะคะก็คือจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับการทำเครื่องบินนะคะก็จะเป็น ทำเครื่องบินของพาณิชย์นะคะ พวกเครื่องบินโดยสารนะคะเพื่อนของแคนาดาเนี่ยแหละ เขาก็จะติดต่อนะคะติดต่อให้เราไปร่วมงานกับเขาเพราะว่าสามีมายาเนี่ยคือไปร่วมงานรับจ็อบกับ บริษัทพวกนี้บ่อยๆนะคะ เราก็ จะรู้จักนะคะคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่อะไรยังไงนะคะอยู่แต่ละที่เนาะอะไรแบบเนี้ยเขาก็ต้องการคนทหารที่ปลดเกษียณแล้วก็คือมี ความสามารถนะคะ ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะมาแบบว่า มาทำงานตรงนี้แล้วเงินเนี่ยเขาก็ให้จ่ายดีกว่าพนักงานประจำนะเพื่อนเขาให้ดีกว่าก็คือจ่ายค่าโรงแรมค่าอาหารอะไรให้หมดเลยทุกอย่าง แต่ว่างานก็ค่อนข้างหนักนะคะก็ต้องทำงานประมาณ 12-15 ชั่วโมงต่อวันนะเพื่อน เราก็ คือทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ค่อนข้างหนักนะคะอย่างถ้าเกิดว่าบริษัทเหมาซ่อมเครื่องนะคะจากสายการบินแคนาดามาหลายๆลำอย่างเงี้ย เขาก็จะป้อนงานให้เราเยอะ ป้อนงานให้เราเยอะแล้วทีนี้ ทีมถ้าเกิดไปทำเนี่ยมันแบบบางคนเขาก็ไม่ได้มาทำทุกครั้งทุกวันหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องทำงานหนักนะเพราะบริษัทบางทีเขามาเร่งเราอีกทีนึงถ้าเกิดว่าเราซ่อมให้เขาไม่ทันนะทีมของเราซ่อมให้เขาไม่ทันเราก็ต้องเสียเงินโดนปรับอะไรประมาณเนี้ยเพราะพวกนี้เขาจะมีแบบเป็นคอนแทคมานะคะก็ เงินดีจริงค่ะแต่ว่าทำงานเหนื่อยและแกก็ค่อนข้างที่จะ อิ่มตัวกับงานพวกนี้นะคะในการแบบว่าซ่อมเครื่องบินอะไรต่างๆนะเพื่อนแกค่อนข้างที่จะอิ่มตัวแล้ว ก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วก็คือ คนเรานะคะเพื่อน ชีวิตบั้นปลายของแต่ละคนมันค่อนข้างนะคะที่จะไม่เหมือนกันนะบางคน ชอบชีวิตบั้นปลายที่แบบว่าปลดเกษียณแล้วไม่ต้องทำอะไรนั่งนั่งนอนนอนใช้เงินนะบางคนเนี่ยเป็นนักธุรกิจ ช่วงวัยปลดเกษียณก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าเป็นการทำงานอยู่ที่บ้านนะบางคนเนี่ยก็คือมีบริษัทเป็นของตัวเอง วางมือจากบริษัทแต่ก็ยังบริหารอยู่ที่บ้านโดยการที่แบบยังต้องเข้าบริษัทหรืออะไรยังไงต้องเข้าไปเซ็นเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะก็ยังต้องรับผิดชอบมีอะไรต้องรับผิดชอบตรงนี้อยู่ ส่วนบางคนเนี่ยเลือกที่จะแบบว่า ใช้เงินปลดเกษียณที่ตัวเองเก็บสะสมมา แบบว่า พอเพียงอะไรประมาณนั้นก็นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่มายากับสามีนะคะจะทำกันก็คือ เราจะกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ ถามว่าทำไมไม่อยู่แคนาดานะคะถ้าเกิดจะใช้ชีวิตแบบพอเพียงแคนาดามันไม่มีอะไรทำค่ะเพื่อนนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นหน้าหนาว8เดือน9เดือนนั่งอยู่แต่ในบ้านไม่มีกิจกรรมไม่มี activity อะไรให้ทำนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะชอบนะกับ ชีวิตนั่งนั่งนอนนอนกินกินนะมันก็คือเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินให้คนนู้นคนนี้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะปกติมาไม่ทำแบบนี้เหรอเราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาให้เขาทำตามที่เราต้องการได้นะคะเพื่อน ว่าปกติแล้วทำไมไม่ทำแบบนู้นแบบนี้อะไรแบบเนี้ย ก็ ไลฟ์สไตล์แล้วก็นะคะชีวิตของแต่ละครอบครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะเพื่อนก็คือความสุขในบั้นปลายของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันเนาะ ก็อย่างที่มายาบอกนะบางคนปกเกษียณแล้วก็ต้องการที่จะใช้เงินนั่งนั่งนอนๆกินๆไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยก็แบบว่าทำมีอะไรทำก็จ้างก็ทำตลอดแม้แต่หญ้าสนามหญ้าก็ไม่ตัดไม่อะไรเงี้ยเขาจะมีคนมาตัดให้หรืออะไรเงี้ย แต่บางคนก็เลือกที่จะไปเที่ยวรอบโลกไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นกับภรรยาเนาะอะไรเงี้ย ส่วนบางคนก็เลือกที่จะ ไปไปมามา6 เดือนไปตลอดชีวิตไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ส่วนบางคนก็ เลือกที่จะไปอยู่เมืองไทยนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันบางคนไปอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็ไปเที่ยวนะคะทำนู่นทำนี่เล็กๆน้อยๆส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะบั้นปลายอยากจะทำสวนอยู่แบบพอเพียงเหมือนมายาอะไรเงี้ย มันก็นะเป็นความสุข ที่แตกต่างกันไปนะคะเพราะว่า บางครั้งนะคะเงินนะคะในมุมมองของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อน เงินบางครั้งอาจจะซื้อความสุขนะคะของนอกกายได้ แต่ว่านะคะมันก็ไม่ได้ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อน บางครั้งงานที่เราทำได้เงินดีนะที่เราจะไปรับจ็อบไปอะไรเงี้ยได้เงินดีก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราไม่มีความสุขกับมันนะคะมันก็ไม่มีความหมายนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันค่ะบางคนมีความสุขที่จะนั่งอยู่เป็นกองเงินกองทองบางคนมีความสุขที่จะละแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปลงนะคะกับสิ่งของนอกกายอะไรพวกนี้แล้วไปหันไปเข้าวัดเข้าวาก็มีนะคะอะไรแบบเนี้ยมันนะคะอย่างที่มายาบอกมันความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามาบ่อยมากนะก็นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้านะคะเดี๋ยวมายาจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ